นักธุรกิจพันล้าน ดรโก้ธีรศักดิ์ นำทีมโกยโชคลาภโกยทรัพย์ครั้งใหญ่ในปีกับพิธีแซกี โดยอาจารย์จุ้น ตรัยคุณณ์ เตชะทวีวัฒน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แซกี พร้อมด้วยคุณก้องเกียรติดำคำ ผู้บริหารโครงการมังกรเศรษฐีและบริษัทแซกี หนึ่งหกแปด จำกัด มากกว่าความเฮงที่สุดของโชค โกยพลังดีๆ เพื่อเสริมส่งชีวิตทุกด้าน ทำพิธีโดยท่านอาจารย์จุ้น ตรัยคุณณ์ เตชะทวีวัฒน์ เพื่อให้รุ่งเรืองทางด้านการงาน มั่งคั่งด้วยเงินทอง หนุนเรื่องความรัก ส่งเสริมสุขภาพดีๆ กับพิธีแซกีในวันมหาฤกษ์ณ แซกีมังกรเศรษฐี แอ่งทรัพย์ที่มีชัยภูมิหุบเขา พลังงานหมุนเวียน รายล้อมด้วยธรรมชาติที่ตรงตามศาสตร์แซกีระดับสูงหนึ่งเดียวในไทย ในช่วงค่ำคืนของวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ เข้าฤกษ์เวลา สามนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอแก่งคอยสระบุรี โดยมีประชาชนที่พร้อมใจมารับพลังและทำพิธีอย่างเนืองแน่นค่ะ
แซกีนะครับมันก็คือการเสริมดวงอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีความมีโชคลาภสม่ำเสมอนะครับนะฮะมันคือการฝัง ดี เอ็น เอ ของเราลงไปในดินนะครับ เพื่อที่จะส่งผลกับคนที่เป็นเจ้าของ ดี เอ็น เอ นะฮะมันจะถูกสื่อด้วย คาร์บอน สิบสี่ ที่ว่าตัวแบคทีเรียมันจะเข้าไปทำปฏิกิริยากับ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในดินนั่นแหละ นะฮะถ้าเราอยู่ในสถานที่ดีอยู่ในชัยภูมิที่ดี แล้วก็อยู่ในองศาที่ดี และที่สำคัญคือถ้าเราอยู่ในฤกษ์ยามที่ดีนะครับ คุณทำแล้วแทบจะเรียกว่า suddenly เลยที่คุณจะได้เห็นอะไรดีๆครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะไปถามเรื่องเรื่องนี้กับคนที่คนคนที่มีมีตังอ่ะนะฮะคนรวยทั้งหลายนะครับเขาไม่บอกคุณหรอกครับนะฮะเขาไม่สร้างคู่แข่งนะครับบอกก่อนนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำกัดอยู่ในเฉพาะคนวงในนะครับแต่เนื่องจากว่า ผมผมผมอยากจะเผยแพร่ออกไปให้รู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมอยากสร้าง นักธุรกิจใหม่ๆนะครับและผมอยากจะบีบนะฮะเรื่องของ ช่องว่างนะฮะให้มันมีให้มันมีชนชั้นกลางมากยิ่งขึ้นอ่ะทุกวันนี้มันถูกทางออกทุกทีทุกที คนที่มีตังอ่ะเขาก็จะทำแต่อย่างเงี้ย เขาไม่บอกคุณหรอกแล้วมันก็ถีบไอ้คนข้างล่างให้มันยิ่งห่างเข้าไปใหญ่เลยนี่คือสิ่งที่ ผมว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ผมอยากจะสร้างคนที่ challenge นะครับมีคนที่มา เอ่อเอ่อมีคนที่มาท้าชิงอยู่เรื่อยๆมันจะได้แบบเออมันจะได้บีบเข้ามาให้มันดีที่สุดนะครับให้มีชนชั้นกลางมากยิ่งขึ้นประเทศเราถึงจะดีนะครับ
แน่นอนว่าในเรื่องดีๆแบบนี้ในหนึ่งร้อยคนจะต้องมีเศรษฐีที่เกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อ่าแน่นอนนะครับนะฮะสังเกตให้ดีๆนะฮะนักธุรกิจที่ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะสังเกตให้ดีๆนะฮะมันก็เป็นธุรกิจผูกขาดอย่างนั้นนะ
เอ่อเราสร้างแซกีที่นี่ขึ้นมานะครับ ก็อยากให้เข้าถึงทุกคนนะครับ ปกติแซกีมันเป็นอะไรที่ต้องพูดกันหลักหลายแสนถึงหลักล้านนะครับ แต่วันนี้พอผมได้เจออาจารย์แล้วเราก็มีโอกาสได้มาทำในที่ที่นี่นะครับ สถานที่ดีพลังดีแล้วก็ตั้งราคาตั้งอะไรต่างๆ ที่คนทั่วไปเข้าถึงได้นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นครับว่าการทำแซกีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะปังแล้วก็เฮงเฮงได้นะครับ
วันนี้มันมีสี่ฤกษ์ด้วยกันที่มันซ้อนกันอยู่ แล้วก็ฤกษ์ที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยงั้นคือฤกษ์เจ็ดดาวขโมยโชคนะฮะเจ็ดดาวขโมยโชคในเกรดที่เป็นเรียกว่า เอ เอ บวกบวกบวกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตีลังกาของขวยที่ผมยังไม่เคยเจอเลย แล้วก็พูดตรงๆว่ามีแค่เนี่ย นะฮะแล้วก็อีกยี่สิบปีหรืออีกยุคนี้ทั้งยุคยุคเก้าทั้งยุคไม่มี นอกนั้นจะเป็นเจ็ดดาวขโมยโชคเกรด ธรรมดา นะครับ ซึ่งมันจะมีอีกครั้งหนึ่งประมาณสักเดือนกรกฎาได้เนาะอ่าช่วงนั้นน่ะนะฮะแต่ช่วงแต่อันเนี้ยมีแค่ครั้งเดียว และมันถูกซ้อนด้วยเสียงธง เสียงธงคือเลิกน้องเลิกโชคลาภระดับน้องๆเจ็ดดาวขโมยโชคเลยนะครับ แล้วก็ยังซ้อนด้วยฮะจับอีกอันหนึ่ง ฮะจับเป็นราศีบนนะครับมันถูก ฮะจับนี่ก็เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะสุดท้าย มันซ้อนอีกตัวหนึ่งนั่นคือสุงจือเก๊กเงกจือเก๊กนะฮะไอตัวนี้เนี่ย มันจะเสริมเรื่องของสุขภาพและบารมี นะครับ นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือใครทำก็ได้ไม่มีชงครับวันนี้ไม่มีชงในฤกษ์ยามนี้นะครับและเป็นฤกษ์ใหญ่ที่ผมพูดได้เลยว่า ดีมากๆเลยล่ะครับแล้วก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับผมนี่เราทำเนี่ยในตีสามนะฮะของวันตรุษจีนนี่เลยนะครับถือว่าซิงเจอยู่อีซึ่งนี้ฮวกใช้ด้วยนะครับทุกคนกลับไปปังๆเลยครับ
คือจริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนว่าตัวโก้เองมีมีผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกับคุณก้องก่อน แต่ก็แคล้วคลาดกันมาโดยตลอด แล้วก็ศึกษานะครับ เปิด YouTube ดูแต่ก็ไม่มีคิว แล้วก็ไม่ตรงกันมาเป็นปีนะครับ จนล่าสุดเนี่ยก็คือว่าเออพี่ก้องแบบว่าอยากอยากจะทำอย่างที่ผู้ใหญ่เขาแนะนำกัน ก็เลยพี่ก้องบอกว่าถ้าเกิดจะมาทำตอนนี้มารับพลังก่อนละกันขั้นต้น เพราะว่าตัวโก้เองก็มันมันยังคิวอะไรยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ พอมารับพลังเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกแบบว่าเออแบบศรัทธาแล้วก็ เจอเพื่อนหลาย ๆ คนที่ทำแล้วก็ไม่บอกเรา ก็เยอะก็เลยงงว่าอ้าวคนนี้ก็รู้จัก คนนี้ก็รู้จัก แล้วทำไมไม่เห็นเขาเคยบอกเราเลย แล้วก็ทำไมแต่ก่อนเขาไม่มีทำไมเดี๋ยวนี้เขารวยมากมี connection เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เออเราก็เข้าใจว่าบางทีคนก็จะไม่บอกกัน แต่พอตัวโก้มาเองโก้มีความรู้สึกว่า ถ้าอย่างที่เจตนารมณ์ของอาจารย์น่ะก็อยากจะให้คนที่ได้เสพสื่อเนี่ยก็เหมือนมีดวงตรงกัน คือเขาก็สามารถที่แบบมีโอกาสกับชีวิตได้ โดยที่แซกีที่แบบสูตรราชสำนักเนี่ยปกติทำกันเป็นแสนเป็นล้าน แต่อันเนี้ยคือแบบว่ามันเข้าถึงคนที่แบบว่าทรัพย์น้อย หรือว่ามีทุนน้อย ก็ค่อยๆเริ่มต้นนะครับ ก็ลองไปดูในเพจของอาจารย์ดูได้ แต่ด้วยแบบด้วยศรัทธาด้วยสายตาแล้วเนี่ยมองเห็นคือสุดลูกหูลูกตา ถ้าเกิดวันนี้มาสิบหลุมก็คงกลับบ้านเหมือนกัน แต่ก็คือแบบว่ามันมันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆจริงๆ แล้วก็แต่ละคนที่แบบเรารู้จักเขาก็บอกว่ามันชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงแต่เขาแค่บอกเราว่าอย่าไปบอกใครเยอะนะ แต่วันนี้ก็ต้องขอโทษทีเพราะว่าเราเป็นคนของประชาชน ก็อยากให้เพื่อนๆแฟนๆเราอ่ะเขาได้ดีด้วย
สิ่งที่สำคัญเลยนะครับนะฮะอันดับแรกเลยนะครับผมอยากจะให้ดูว่าเรื่องนี้มันเลิกอะไร เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะฮะนะฮะ แล้วก็ถ้าเราขอในเรื่องสิ่งที่ขอให้มีเป้าหมายหน่อย ในการขอหน่อยนะครับไม่ใช่ขอให้ฉันรวยมันมันมันเยอะอ่ะมันกว้างอ่ะนะฮะขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่มันก็ไม่ใช่ นะฮะขอให้มันมีเป้าหมายหน่อยเช่นคุณกำลังจะ เอ่อจะรับงานไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยของโปรเจกต์เนี้ยเออขอให้มันสำเร็จในเร็ววันอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันมันมันชัดเจนนะฮะไม่ใช่ขอให้รวยแล้วมันยังไงอะนะฮะแล้วก็เรื่องนี้สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของสุขภาพด้วยคุณสามารถขอสุขภาพได้นะครับเป็นเรื่องรองลงไปอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าคุณจะได้ มันเป็นเรื่องคุณจะได้ทั้งโชคลาภและสุขภาพที่ดีแล้วกันนะครับในฤกษ์ยามนี้นะครับ
มัน
เพราะจริงๆแล้วอาจารย์น่ะเป็นคนที่ดูฮวงจุ้ยด้วย แล้วก็หลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็จะปรึกษาในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็เลิกต่างๆเนี่ยจะเห็นเลยถ้ารู้ไปเรื่อยๆ จะมีแบบเลิกสุขภาพเลิกเรื่องทรัพย์เลิกเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะแบบเหมือนจัดสัมมนาย่อมๆเลยสอนแล้วว่าปีนี้ควรจะวางพรมไว้ทิศไหนแขวนอะไรบ้างคือดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
พี่ก้องมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็วันนี้นะผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ก็คือว่าไหนๆมาที่นี่แล้วเนี่ยก็ลองอยู่รับพลังกันในช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่รับพลัง ถึงแม้บางทีไม่ขอผมผมไม่ได้ขอนะรอบที่แล้วอ่ะแต่ก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็มหัศจรรย์นะครับ อยากให้ทุกคนได้ทดสอบด้วยตัวเอง แล้วก็จะเข้าใจในเรื่องของพลังของฤกษ์ยาม แล้วก็พลังของเรื่องสถานที่นะครับ
ทำไมต้องเป็นที่นี่ก็ที่นี่ถูกจัดสรรนะครับแล้วก็ดูฮวงจุ้ยอย่างดีนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมไม่ทิ้งหลักการเลยนะครับการทำแซกี ต้องมีภูเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศานะครับ นะฮะเพราะและสำคัญก็คือมันจะต้องอยู่ในจุดของแอ่งกระทะเพื่อรับแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงดาวต่างๆและที่สำคัญนะครับแซกีนะครับคุณจะต้องฝัง ดี เอ็น เอ ไว้ในดินเท่านั้นนะครับไปอยู่ตามช่องอะไรต่างๆไม่ได้นะครับนะฮะมันจะต้องสื่อระหว่างดิน กับดวงดาวต่างๆเท่านั้นนะครับถึงจะ ตรงกับ วัตถุประสงค์ของเขาครับ
เมตานิวครบสบทุกข่าว